คนที่ทำเป็นนิ่งเฉยใส่คุณ จริงๆแล้วเขาหึงแล้วก็หวงคุณบ้างไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อน ขอไพ่ของคุณสามใบนะคะ ใบแรก The Devil ค่ะ ราชินีถือดาบ เด็กถือไม้ พลังงานของคนราศีมังกร พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ ดูจากพลังงานของคุณแล้วเนี่ย อันที่จริงแล้วคุณเองก็เป็นคนดื้อคนหนึ่งเลยนะคะ อ่า เพราะว่าพลังงานของคุณที่ออกมาเป็นราชินีถือดาบเนี่ย คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น แต่ก็เป็นคนที่โกรธง่าย หงุดหงิดง่าย แต่ก็หายเร็วนะคะ เพราะตัวของคุณเองอะค่ะ ในบางครั้งเนี่ย คุณก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ขี้หงุดหงิดขี้โมโหของคุณได้จริงๆ อ่า บางทีก็เลยใช้คำพูดจานะคะ ที่ทำร้ายใจของคนอื่นอยู่บ้างเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าดื้อพอตัวเลยแหละนะคะ แล้วพลังงานอย่างอื่นของคุณนะคะ ก็ดูเหมือนว่าในช่วงนี้คุณเองกำลังรอคอยข่าวคราวจากทางไกลนะคะ รอคอยการเดินทาง รอคอยการติดต่อสื่อสารเรื่องของการงานอยู่ บางคนรอการ เอ่อ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับขึ้นเงินเดือนอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่ารอสิ่งที่ตัวของคุณเองนะคะ ได้ไปแสวงหาเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านใดก็ตามอะค่ะ ก็เรียกว่ารอแบบใจจดใจจ่อมากๆเลย แล้วคุณก็หวังว่ามันจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณนะคะ ซึ่งถ้าดูจากพลังงานตรงนี้แล้ว จริงๆอะค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ไม่ได้มีพลังงานลบเลยนะ มีแต่จิตใจของคุณนะคะ อารมณ์ของคุณที่คุณเองควบคุมไม่ได้ในบางครั้งเท่านั้นเองค่ะ แต่คุณเป็นคนเก่งนะ ทุกคนเห็นว่าคุณแบบเป็นคนแบบแข็งแกร่งมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงก็ตามนะคะ คุณน่ะจะดูดุดุละค่ะ ไม่ค่อยมีใครกล้ากับคุณสักเท่าไหร่นะ นี่คือพลังงานของคุณ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ Temperance แปดดาบ อืม อัศวินถือเหรียญนะ โอเค พลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานของคนราศีธนู พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็ธาตุดินค่ะ อืม ดูเหมือนเขาเองค่อนข้างจะกลัวคุณอะ จะใช้คำว่าเกรงใจก็ได้นะคะ แต่ว่าจากไพ่อะบีมองว่าเขาค่อนข้างกลัวคุณมากกว่า เพราะคุณเองอะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ อย่างที่บีพูดไปนะคะว่าคุณเป็นคนดื้อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอารมณ์ของคุณบางครั้งมันก็ขึ้นขึ้นลงลงด้วย ตัวของเขาเองเนี่ยดูเป็นพลังงานของการกลัวคำพูดของคุณ อ่า กลัวสิ่งที่คุณจะพูดออกมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในบางครั้งเขาเองก็จะดูเงียบๆนะ ดูเหมือนกับว่า ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มีการตอบสนองอะไรกับคุณสักเท่าไหร่อะค่ะ เพราะเขากลัวว่าพูดไปแล้วจะไปผิดหูคุณหรือเปล่านะ พูดไปแล้วมันจะไม่เข้าหูคุณไหม จะทำให้คุณโมโหไหม ทำให้คุณโกรธไหมอะไรแบบนี้นะ ตัวของเขาเองก็เลยเลือกที่จะเงียบ บีมองว่าเขาเป็นแบบนี้นะคะ เราดูเหมือนว่าเนี่ย ในณเวลาเนี้ยที่ตัวของเขาเองอะค่ะ นิ่งเฉยใส่คุณอะมันเหมือนกับเขาแค่ไม่รู้ว่าเขาจะพูดกับคุณยังไงอ่ามันมีไพ่ Temperance นะคะขึ้นมาเนี่ยบีมองว่าไพ่ใบเนี้ยมันบ่งบอกถึงสถานการณ์ของการที่มีเรื่องผิดใจกันแล้วไม่ได้พูดไม่ได้เคลียร์ใจกัน ในช่วงระยะเวลาสักประมาณ แปด วัน แปด สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อืมเป็นระยะเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณทั้งสองคนนะคะไม่เข้าใจกัน คุณเองก็โมโหเขาด้วยแหละในวันนั้นอะแล้วตัวของเขาเองก็รู้สึกกลัวด้วยไม่กล้าพูดกลัวว่าจะทะเลาะกันไปใหญ่นะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่ง บีมองว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วโดยเฉพาะไพ่ของเขาที่ออกมาใบที่สามอะค่ะ ที่เป็นอัศวินถือเหรียญเนี่ย มันดูเหมือนว่าตัวของเขาเองนะคะรอคอยที่จะพูดจะคุยกับคุณอยู่นะคะ เหมือนรอให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามันเย็นลงก่อนอ่ารอให้คุณหายโกรธก่อนประมาณนี้นะคะ นี่คือพลังงานของเขา เรามาตอบคำถามกันนะคะว่าคนที่นิ่งเฉยใส่คุณคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาหึงแล้วก็หวงคุณบ้างไหม ใบแรกนะคะเจ็ดเหรียญเนี่ยบีว่าไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแหละค่ะ The Fool เขากลัวคุณนะเนี่ย อืม ไพ่ของความสุขนะคะ โอเค หนึ่งดาบ บีว่าเขาห่วงคุณนะ แล้วก็แบบเหมือนเขาพูดอะไรไป ในลักษณะที่บางครั้ง อ่ะ จริงๆค่ะ เหมือนเขาพูดอะไรไปแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมเธอต้องมาห่วงฉัน ทำไมเธอต้องมาหึงฉันอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วมันก็ได้กลายเป็นประเด็นกัน อ่ะ สิ่งเนี้ยค่ะ เหมือนเป็นประเด็นทำให้ความสัมพันธ์ในณเวลานี้นิ่งนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาเองอะค่ะ รู้สึกหึง รู้สึกหวง แล้วเขาก็พูดออกไปตรงๆ ซึ่งตัวของคุณเองอะไม่ชอบ คุณรู้สึกว่ามันจู้จี้จุกจิกมากเกินไป ไม่ชอบให้มาทำแบบนี้นะคะ ก็เลยมีอาการรู้สึกน้อยใจเกิดขึ้นในฝั่งของเขา อืม เลยทำให้สถานการณ์ในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์นะคะ เขามีความหึงและหวงให้กับคุณมากๆ แล้วบีก็เชื่อด้วยว่าเขาเลือกที่จะพูดกับคุณตรงๆ แต่คุณน่ะชอบหงุดหงิดใส่เขา นะคะ ไม่ว่าเขาจะพูดในเรื่องอะไรก็ตามที่บ่งบอกถึงการหึงการหวงกับคุณนะคะ แต่ตัวของคุณเองจะมีความรู้สึกว่าเธอเยอะเกินไปหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้นะ มันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ พอพูดทีไรก็เป็นประเด็นทุกทีนะคะ อย่างบางคนแต่งตัวเก่งใช่ไหม มีวงสังคมที่เอ่อเหมือนกับว่าต้องได้มีการพบปะสังสรรค์นู่นนี่นั่นตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนเขาเองก็เข้าใจในการทำงานของคุณนะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ เหมือนเขาค่อนข้างหวงนะคะ ไม่ค่อยอยากให้คุณไปใกล้ใครสักเท่าไหร่ แล้วเขาเองก็พูดไปตรงๆ พูดแบบไม่ได้คิดอะไรนะ อืม มีความห่วงใย พูดไปแบบไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าตัวของคุณเนี่ยค่ะ มองเจตนาคำพูดของเขาอะค่ะผิด คิดว่าเขาจู้จี้จุกจิกมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเลยทำให้เขาเองหลังๆมานะก็ไม่ค่อยกล้าพูดสักเท่าไหร่นะ ว่าห่วงนะไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะ ไม่อยากให้ไปสถานที่แบบนี้นะอ่ะเขาเองก็เลยเลือกที่จะไม่พูด เพราะว่าไพ่มันออกมาในลักษณะที่ว่าเคยพูดไปแล้วว่าหึงนะว่าห่วงนะ ว่าไม่ชอบให้ทำแบบนี้นะ ไม่ชอบให้ไปในสถานที่แบบนี้นะ แต่คุณเองก็จะมีอะไรเข้ามาแย้งแล้วมันก็จะกลายเป็นประเด็นได้ในทุกๆครั้ง หลังๆมาก็เลยไม่ได้มีการพูดตรงนี้นะคะ ประมาณนี้แหละอะแล้วเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงค่ะ พอพี่เห็นไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาน่ะบีบอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างหึงนะ หึงมาก ห่วงมาก แต่เคยพูดกับคุณแล้ว คุณก็ตอบกลับเขามาทุกครั้งเลย มันทำให้เขาเองอ่ะไม่ค่อยกล้าพูดนะคะ ไพ่ของการย้อนกลับนะ ไพ่หมายเลขแปดสิบสอง ไพ่หมายเลขแปดสิบ ไพ่หมายเลขหกสิบสี่ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด หมายเลขสาม แล้วก็หมายเลขยี่สิบสองนะคะ โอเค คือตอนนี้ความสัมพันธ์น่ะ อืม เงียบกันมาสักพักแล้วนะคะ ไม่ได้มีการพูดคุยกันเพราะว่าเกิดอาการน้อยใจกัน เกิดอาการนอยในความสัมพันธ์เนาะ จากการแสดงความหึงความหวงนี่แหละ บีมองว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยพี่ไพ่ก็บอกว่าในอนาคตอะค่ะ ยังไงก็จะได้มีการวนกลับมาได้พูดได้คุยกัน เพราะว่าใจของคุณทั้งสองคนนะคะยังคงมีความรู้สึกให้กันและกันอยู่ แล้วมันก็ยังคงเป็นความผูกพันที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณแล้วก็เขาด้วยนะคะ อืม การกลับมาพูดมาคุยกันในครั้งนี้น่ะ ดูเหมือนตัวของเขาเองก็ไม่ได้กล้าที่จะพูดกับคุณตรงๆนะ แต่ถ้าหากว่าคุณนะคะ อยากจะพูด อยากจะคุยกับเขาตรงๆ เขาก็พร้อมที่จะคุยกับคุณเหมือนกัน แต่ตัวของเขาเองนั้นจะไม่เป็นคนเริ่มเปิดประเด็นก่อนแน่นอน เพราะเขากลัวว่าถ้าเขาเปิดประเด็นไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณน่ะจะอารมณ์เสียใส่เขาอีกหรือเปล่า เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องการคุยต้องการเคลียร์ตัวของคุณเองต้องเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นในบทสนทนาก่อนนะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะบอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างนะคะ หึงแล้วก็หวงคุณมากๆด้วย แล้วมันก็จะเป็นประเด็นทุกครั้งอย่างที่บีได้พูดไปแล้ว อ่า เรามาดูพี่นางฟ้ากันค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ สามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน การ support กัน การสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็สามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงได้ในอนาคตด้วย คุณสามารถที่จะเชื่อ sense ของตัวเองได้เลยถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มี sense นะ สิ่งใดๆก็ตามนะคะ ที่เราควบคุมไม่ได้ในณเวลานี้อะค่ะ เราก็ปล่อยมันไปก่อนนะ คุณและเขานะคะ ยังไงก็จะได้กลับมาพบกันค่ะ ยังไงก็จะได้กลับเข้ามาหากันอีกครั้งหนึ่ง บางคนเป็นรักทางไกลนะคะ บางคนอยู่ไกลกันน่ะ มันเลยทำให้การติดต่อสื่อสารนะคะ มันดูเหมือนกับว่ามันห่างเหินกันเนาะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ระหว่างคุณและก็เขาค่ะบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยผูกติด ความโกรธ ความไม่พอใจอะไรก็ตามอะค่ะ ที่มันอยู่ในใจของคุณ ถ้าตัดได้ให้ตัดนะคะ เปลี่ยนได้ก็ให้เปลี่ยนลดได้ก็ให้ลดค่ะ มองความรักในมุมมองที่ต่างออกไปค่ะ อย่าใช้อารมณ์มากเกินไป เพราะบีมองว่าคุณน่ะดื้อมากนะคะ แล้วคุณก็ชอบใช้อารมณ์กับเขาจากหน้าไพ่ของเราในวันนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการห่างกันนะคะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ พี่ไพ่ก็บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีเงื่อนไขนะ เป็นความสัมพันธ์ที่รักกันนะคะ ด้วยใจจริงๆค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มองที่เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองไม่ได้มองตรงนั้นเลยค่ะ แต่มองที่ใจอย่างเดียวจริงๆ แล้วก็ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์เนี้ยสามารถที่จะปรับให้มาอยู่จุดกึ่งกลางของความสัมพันธ์ได้นะคะ ก็สามารถกลายเป็นรักแท้จริงของกันและกันได้ในอนาคตด้วยนะ อ่า มาดูวันเดือนปีเกิดนะคะ เพิ่มเติมเนาะ อ่ะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ คนที่เกิดวันที่ หก นะคะ หรือว่าราศีกัน และราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบสอง ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข แปดสิบสอง แปดสิบ หกสิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ด เลข สาม แล้วก็เลข ยี่สิบสอง ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ